สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแต้มสิพามาเฮ็ดสาโทนะจ๊ะ สิพามาทำสาโทจ้ะ สาโท สาโท เดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาโขลกก่อนนะจ๊ะ มาตำเหนียวเลยก่อน ยายแต้มนึ่งข้าวเหนียวแล้วจ้ะ เรามาเบิ่งนะจ๊ะ ยายแต้มสิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดสาโทของยายแต้มนะจ๊ะ ตำแป้งก่อนนะจ๊ะ ยายแต้มว่าสิใส่จักหกก้อน ว่าถุงนั้นมันมีสองก้อนนะจ๊ะเนาะ แต้มสิใส่จักหกก้อนนะจ๊ะ ตาลูกโลกบ่จ้า ตาอิหยังก็เหยียบลูกโลกบ่จ้า ใส่ไปเลย สาโทไว้กินปีใหม่พี่น้อง พี่น้อง ละเอียดดีบ่จ้ะ ตำละเอียด อันนี้ยายแต้มสิไปล้างข้าวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน ให้ยายแต้มล้างข้าวแล้วก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าขั้นตอนล้างข้าวมันสิโดนนะจ๊ะ จะล้างจักสองน้ำนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ ละเอียดแล้วจ้ะ ยายแต้มล้างข้าวก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่นะจ๊ะ เฮาไปล้างข้าวมาแล้วเด้อจ้ะเด้อ ล้างข้าวมาแล้ว มานี่เฮาก็สิมาทำพิธีผสมนะจ๊ะ อันนี้คือแป้งที่เฮาตำไว้นะ ข้าวก็ประมาณ 4-5 โลเนี่ยล่ะพี่น้อง นะจ๊ะ เฮาได้ข้าวแล้ว เฮาไปล้างแล้ว เฮาล้างสองน้ำนะจ๊ะเนาะ แล้วยายแต้มสิเอามาใส่ถังนี้เด้อจ้ะเด้อ เอามาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ มาเบิ่งวิธีผสมกันนะจ๊ะเนาะ ยายแต้มเอาถ้วยก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ตักข้าวใส่นะจ๊ะ อยู่ต่างประเทศอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาเด้อจ้ะเด้อ ยายแต้มสิเอาแป้งใส่เด้อจ้ะเด้อ คนไปเลย เฮ็ดกินเองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ต้องไปซีเรียสมันจ้ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ คนแป้งให้มันทั่วกันนะจ๊ะเนาะ ให้มันทั่วข้าวเฮา เทเลยเนาะจ้ะ มีอีกแล้วจ้ะ ข้าว ได้เกือบครึ่งแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า หกก้อนนะจ๊ะพี่น้อง เอาแบบสะใจไปเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง กินเองจ้ะ ใช้มือไปเลย เฮ็ดมือคนไปเลยพี่น้องจ๋า เห็นไหม เมากับเมาน้ำมือเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันจ้ะ ใส่ถังอันนี้อย่างดีนะจ้ะ มันเป็นถังน้ำแข็งนะจ๊ะเนาะ กดให้มันแน่นนะจ๊ะเนาะพี่น้อง สิไว้แบบซี้จะประมาณ 14 มื้อเนาะจ้ะ เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้ะ เคยเฮ็ดกินหลายเที่ยวแล้วจ้ะ ทำเองกินเองเมาเองนะพี่น้อง บ่ต้องไปแตะต้องมันเด้อจ้ะเด้อ ทำเองกินเองเมาเองนักเลงพอแม่นบ่พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เฮ็ดง่ายป่ะพี่น้อง เด้ ทางยายแกม เบิ่งจั่งใดสิเบิ่งคักอ่ะ เบิ่งคักนะจ๊ะเนาะ อีก 14 มื้อเฮาจั่งมาเบิ่งกันใหม่เนาะจ้ะ ดีทำทักเราสาโท เสร็จละพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เบิ่งฝาปิดเฮา เฮาปิดฝา เดี๋ยวเฮาเซ็ตความระเบียบไว้กันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แน่นแล้วจ้ะพี่น้อง อ่ะ ยกให้เบิ่ง โอ้ย หนักพี่น้อง นะ แล้วก็ปิดไปเลยจ้ะ บ่ต้องไปแตะไปต้องมันนะจ๊ะเนาะ 14 มื้อเฮามาเบิ่งกันใหม่เด้อจ้ะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้กันแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า โอเคจ้ะ บ๊ายบาย